ครับ จนถึงแมลงปุ้นนะครับ พิธีทางศาสนาก็ดีนะครับ ท่านที่บ่ติดภารกิจการงานทางบ้านทางจองก็ฟังติดกันได้ร่วม
หน้าปกไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยว นี่ก็แป๋งห้องนี่ แป๋งห้องกลาง ไป ไปเลย
แม่เกดมาเข้ากล้องด้วยกันก่อน เผื่อเขาเอาลงเอง เอาลงก่ะ วิ่งแบบเมืองๆ อันเนี้ย
เดี๋ยวขอกำหน่อย เดี๋ยวผมลง
จังหวัดเชียงราย รวมถึงพี่น้องในประเทศไทยเฮา
หลายวันที่ผ่านมานะครับ
ไป มาแต่เขาเนี่ย
เขาพอในสื่อโซเชียลนะครับ ในสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องเปิดอาศัยบารมีเมตตาและคุณนะครับ
งาน เอ จะคาเมตโรวานาคาเนราเมเกหะวัตุเมเกเตภุมาคาทโยจตุโลกาลาปาลาราชายมาราชาอิโตเวสุวรรณราชาลิลาโพธิโมเลมาลังสะเสนังมหันติงวิจโยสัมโพธิมากาจิงวาอานันตัญญาโนโยโลกุตตโมตังปังมหาโพธิโลขังโยโลกุตตโมตังมาสิมาลีเถรังมากัจจยนะเถรังมาปะคุเถรังสวาตุสวาตุอาจารโยโนพันเต
วกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะครับ ส่วนราชนานะครับ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิ อุปัชฌายาคาริเย สัพพังเมโทสังฆังมาทะเม ภันเต วันทามิ ธัมมะทานัง ปะกะตัง มะยายัง ธัมโม ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม
นะครับ สุดใจ หื้อกำลังใจนะครับ ครูบาสู้ๆ นะครับเนาะ รวมถึง
พี่อ้อย พี่อ้อย พี่เดือน พี่เมี่ยงครับ เชิญครับ พี่แอนครับ
เข้ามาเร็ว เมี่ยง
เข้าไปเลยครับ
นะครับเนาะ นะครับ ขอบคุณคณะศรัทธาบ้านเฮานะครับ วันนี้เฮาเป็นกำลังใจครูบานะครับเนาะ สุดท้ายแล้วนะครับ ศิษยานุศิษย์ท่านครูบาที่เดินทางมาไกล โดยเฉพาะวันนี้ครับ บุคคลสำคัญของประเทศ ศรัทธาครูบานะครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับ ก็วันนี้กิจกรรมนะครับ มา
พระวิหาร องค์พระแสงแก้วโพธิญาณ ตลอดถึงพระพุทธรูป ขอขมาต่อพระแสงแก้วโพธิญาณ พระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูเหมือนครูบา
พระพุทธเจ้าเป็นประธาน บุญแห่งพระราชธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า อันเป็นบุญตาเทวดาเจ้า อันฮักษายังล้านนาไทยใต้เมืองมา ก็ได้กลับมาวัด ศรัทธาเราตังหลายก็ได้มาร่วมต้อนรับพระครูบาได้มาถวาย สุตาธิคุณ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนารัตนญาณ วิ ครูบาเจ้าอริยชาติ อริยจิตโต ได้จุดเทียนธูปปู๋จา ดีแสงดี เป๋นสิ่งของอันตี้เป๋นมังคละ เป๋นตี้ไหว้ตี้สานั้น เพื่อจะได้ทำ ผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย ยอยกพระพุทธศาสนา ทางท่านอาจารย์อุทัย โอภาสวงศ์กา คุณอังคณา แซ่ลี้ รัตนอุบาสิกา คู่บุญคู่บารมี คุณสมชาย วิตังวิติกูล เรียนเชิญ
พี่แซคอย่าก้มเยอะเด้อ พี่แซคอย่าก้มเยอะนะ
แซคอยู่เนี่ยครับ อยู่นี่ครับผม
พี่นัท เอานี่มาไว้นี่ดีกว่าไหม
Maṅgale aparājita
ใช่ น่าจะให้มันวางนี่ได้พอดี
Pamodati
ไปไหน ไปไหน
ในเป็นบ่ายโมงบ่าย 2 อ่ะ ที่นี่เป็นเที่ยงคืน ตี 1 หลวงพี่ก็โทรไปหาโยมที่ติดตามก็คือพี่หนึ่ง แล้วก็บอกพี่หนึ่งบอกว่าทำใจดีๆไว้นะ ทีแรกพี่หนึ่งก็ตกใจเลยนึกว่าทำใจดีๆนึกว่ามีเรื่องคอขาดบาดตายหรืออะไรที่รุนแรงกว่านั้น แต่บอกว่าเนี่ยไฟไหม้วิหาร ครูบาก็ไม่ได้ตกใจไม่ได้อะไรเพราะว่าครูบาก็พอได้รู้ข่าวก็บอกว่าเออแล้วมีอะไรเสียหายหรือเปล่ามีใครบาดเจ็บหรือเปล่าถ้าไม่มีอาจคนบาดเจ็บหรือว่าไม่มีอะไรอะไรที่มันเสียก็เสียไปเข้าใจหรือเปล่าเพราะว่าครูบาบอกว่าให้มีสติแล้วก็ต้องอะไรที่มันเสียก็เสียไปแล้วก็เดินปัจจุบันว่าเราจะต้องทำอะไรตอนนี้จะต้องเดินยังไงแล้วก็ให้รักกันสามัคคีกันครูบาก็บอกแบบนั้นเพราะครูบาก็คิดว่าไฟไหม้วิหารนะก็สิ่งมีค่าที่สุดก็คือพระประธานนั่นแหละโยมพระแสงแก้วปกติเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมากถ้าโยมเห็นก่อนที่จะโดนไฟไหม้นะพระพุทธรูปนะโอ้โหสวยมากน่าจะสวยติดลำดับของจังหวัดเชียงรายเลยนะโยมพระพุทธรูปสวยครูบากลับมาเนี่ยครูบามาถึงปุ๊บครูบาก็เรียกวิศวกรก็คือพ่ออาจารย์ช่างรุ่งจันตาบุญแล้วก็วิศวกรสถาปนิกมาดูก่อนว่าเราจะทำไงจะสามารถปรับได้ไหมหรือว่าถ้าทำใหม่เลยจะต้องยังไงเพราะว่าตอนนี้เราดูว่าความเหมาะสมก่อนเพราะว่าเนี่ยส่วนที่ไฟไหม้คือส่วนข้างบนส่วนชั้นล่างเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายเราก็มาดูก่อนว่าเนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้ไหมหรือจะทำให้ดีกว่าเดิมไปเลยแต่ว่าต้องประชุมกันก่อน
ผบ.ตร.มาตอนเช้าครับท่านได้มีความห่วงใยอะไรบ้าง
อ๋อท่านก็แวะมาให้กำลังใจมันโยมที่มาเนี่ยแหละนี่ก็มาจากกรุงเทพมาเนี่ย
ครับ
ท่านมาจากกรุงเทพหมดพอรู้ว่าครูบามาวันนี้ทุกคนก็มาให้กำลังใจโยมตั้งแต่กรุงเทพก็เจอคนเป็นร้อยแล้วมาลงเชียงรายก็เต็มสนามบินมาวัดเมื่อเช้าก็โหไม่รู้กี่พันเดินตั้งแต่นู่นกว่าจะเข้าวิหารได้ ครูบาเหนื่อยมากเลย แล้วครูบาเดินทางมาเนี่ย จากสหรัฐ จากนิวยอร์กโยม บินมาก็ 12 ชั่วโมง รอเครื่องที่ญี่ปุ่นอีก 7 ชั่วโมงกว่า แล้วก็นั่งเครื่องจากญี่ปุ่นมาอีก 6 ชั่วโมงกว่า มาลงตี 5 กว่า แล้วบิน 8 โมง มาถึงที่นี่ 11 โมงโยม ใช้เวลา 31 ชั่วโมงครึ่งโยม 31.5 ตอนนี้ก็ทำพิธีเคลื่อนย้ายเกศพระประธาน เขาจะได้เริ่มบูรณะ ชาวบ้านจะได้ขนเศษอิฐเศษหินเศษดินเศษทรายที่อยู่ในนี้ไปได้ ไม่เหมือนกรุงเทพฯ นะ กรุงเทพฯ เขาสามารถอันนี้ได้เลย แต่ทางเหนือเนี่ย คนเหนือเขากลัว เขาเรียกว่ากลัวครึด กลัวจ๊า กลัวอาถรรพ์อ่ะ จะทำอะไรก็ต้องถอนก่อน ไม่ถอนปุ๊บ มันเป็นของที่ญาติโยมทำบุญถวาย เขาเรียกว่าผาถนา ผาติกรรมอ่ะ อธิษฐานไว้โยม เข้าใจไหม พอถอนปุ๊บ มันก็กลายเป็นหินธรรมดา อิฐธรรมดา ก็สามารถทำอะไรได้ ไม่งั้นชาวบ้านก็ขนทิ้งไปนานแล้วสิโยม
ครับ
เขาก็บอกว่าได้ข่าวว่าครูบารู้ก่อน ได้เตือนไปแล้ว ครูบาบอกโห รู้ก่อนไม่รู้ก่อน ไม่มีประโยชน์หรอกโยม เพราะว่าถึงรู้แล้ว ทำอะไรได้ โยม เหมือนทอร์นาโดจะเข้าอ่ะ ทอร์นาโดจะเข้า โยมห้ามทอร์นาโดได้ไหม ครูบาถามห้ามได้ไหม
ห้ามไม่ได้ครับ
ห้ามไม่ได้หรอกโยม มันต้องให้มันผ่านไปแล้ว หลังจากนั้นก็มาสำรวจความเสียหายว่าจะเสียหายแล้วเนี่ย เห็นแล้วเสียหายแล้ว หัวใจก็เป็นเงินก็ยังไม่ละลายเลยโยม ในหัวใจเงิน ในหัวใจเงินก็มี กุญแจก็ทำลายเลย ตัดกันทิ้งเลยโยม ตอนนี้ก็เปิดไม่ได้ รอบรรจุอีกทีเข้ามาเปิดก็แล้วกัน อ๋อ นี่เกศพระประธาน เกศนี้เป็นพระเกศเงินบริสุทธิ์นะโยม หนักประมาณ 50 กิโล แล้วก็ตรงนี้เป็นพระทองคำ ไฟไหม้ พระโลหะอย่างอื่นละลายหมด แต่ปกติเงินเนี่ยจะอ่อนกว่าใคร แต่ก็ไม่ละลาย หลวงลายคำของวัดแสงแก้วโพธิญาณหลังนี้ก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาบ้านใหม่แสงแก้ว ศรัทธาโดยเฉพาะคนเชียงรายและก็ญาติโยมจากทั่วประเทศที่เป็นศิษยานุศิษย์ที่หลอมจิตรวมใจกันร่วมสร้างสืบไว้ในพระพุทธศาสนานะโยมนะ ก็มาเกิดอัคคีภัยครั้งนี้ ก็เป็นที่น่าเสียดาย แต่ว่าทุกคนก็มีกำลังใจเหลือล้น โดยเฉพาะลูกศิษย์ของวัดและก็ญาติโยมผู้มีจิตอันเป็นกุศลได้ร่วมกันทั้งสมณะศรัทธา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อนฝูงสหธรรมิกะ และก็ญาติโยมญาติธรรม ก็ได้ร่วมบุญ พอรู้ข่าวปุ๊บ ตั้งแต่หลวงปู่ศิลาก็ดี พระอาจารย์สุริยันก็ดี <coughs> ตลอดถึงอันหลวงพ่อช้างก็ดี อาจารย์แห้วก็ดี พระอาจารย์เอกลักษณ์ก็ดี หลวงปู่ หลวงพ่อหลายรูปหลายองค์ต่างก็ถวายกำลังใจ และก็คณะสงฆ์ แล้วก็ญาติโยมก็รู้สึกว่าครูบาก็รู้สึกดีใจ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่โยมได้ถวายกำลังใจ แล้วก็ได้ร่วมกันบริจาคทำบุญ ครูบาก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน ทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บรรพชิต ญาติโยม ญาติธรรม ลูกศิษย์ลูกหา และก็ท่านผู้มีจิตเป็นกุศลทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญมา บุญใดกุศลใดที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นวิหารทาน ขอเป็นพละอานิสงส์ให้ท่านทั้งหลาย พบกับความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความสำเร็จ ทั้งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ จนถึงพระนิพพานสมบัติ ครูบาก็ขออนุโมทนาไว้ ณ โอกาสนี้ ทีฆายุโก อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็สามารถร่วมทำบุญได้ตามหน้าเพจนะโยมนะ ทางวัดก็ยังประกาศอยู่ และขอเตือนอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าจะทำบุญนะโยม วัดแสงแก้วโพธิญาณ ไม่เคยบอกบุญเป็นชื่อบุคคลนะโยม มีบัญชีเดียวคือวัดแสงแก้วโพธิญาณ มีแต่ทำบุญเข้าวัดอย่างเดียว ไม่ได้ทำบุญเข้าที่ใคร โยมโอนปุ๊บถึงวัดทันทีนะโยมนะ ตรวจสอบเลขบัญชีก่อนนะ ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนไว้ ณ โอกาสนี้ ทีฆายุโก อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ไหนๆ วันนี้
นี่เหรอเนี่ย เปิ้นหื้อโจกอยู่นี่เหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อหลวง สวัสดีครับ